สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องช่องเกษตรสานฝัน งัวงามพันล้านนะครับ วันนี้ ผมกับสิพาพี่พาน้องมาเบิง ผลงานของ KF68 นะครับเจ้า KF68 ว่าเพิ่นให้ลูกงามบอนะครับ ตัวนี้นะครับอายุก็ประมาณ7 เดือนครับพี่น้อง อายุ7 เดือนโอ้แต่ยาวแห้งครับกระดูกใหญ่ หนังหนาหนางาม ถ่ายงามนะครับ แม่เพิ่น แม่ว่าใหญ่เลยครับพี่น้องแต่ให้ลูกงาม ขนาดผสมโตยังให้ลูกงามอันนี้ก็เป็น ลูกโตที่2ของเพิ่น ตอนนี้ก็แม่เพิ่นนั่นได้ผสม KF31 ไว้นะครับได้4 เดือนนั่นแหละ ผมก็ถ่ายเบิ่งผลงานของเพิ่นอยู่ มื้อนี้ก็อยู่คอกน้องนาวานะครับนาวาฟาร์ม
ร้อยเอ็ดครับ
นะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อยู่บ้านนาแค่นะครับ ตำบลขี้เหล็ก อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดโอ้งามแฮงพี่น้อง เทิงยาวเทิงแดง เทิงไง อายุแค่7 เดือนนะครับพี่น้อง งามคักงามคัก
นะ นายนยน
หนังหนาสายใหญ่เหินหนังหนาสายใหญ่นะครับ
ข้อยนยน
โอ้งามงามพี่น้องนะครับมาเบิ่งแม่เพิ่นบัดทีนี้ ตอนนี้นะครับ แม่เพิ่นกระท่อง KF31 นะครับ
เดี๋ยวจะปล่อยออกมา
ใน4 เดือนแล้วนะครับ
ปล่อย ไปออกมาถ่าย
ของ KF31 นะครับอันนี้ก็งัวในฟาร์มอันนี้บ่แม่นแม่เพิ่นเด้อนะครับ ครับแม่เพิ่นนี่ครับ มาแล้วครับนี่ครับแม่เพิ่น น้ำนมดีแห้งเบิ่งทีละพี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นได้ ผสม KF31 ไว้นะครับ นี่ครับ พอเพิ่นพอน้องแพนด้านะครับ KF68 นะครับ นี่แหละ เจ้ากาเลตนะครับของวิไลฟาร์มนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ แม่เพิ่นได้ทองกับ KF31 ครับใบหลอดครบสุโตครับ ได้ประมาณ4 เดือนแล้วครับผม รอเบิ่งผลงานของเพิ่นอยู่นะครับ
ใครตอนกินนม
เบิ่งแม่เพิ่นน้ำนมแม่เพิ่นครับพี่น้อง โอ้น้ำนมดีครับแม่เนี่ยแม่บ่ใหญ่ครับ แม่ว่าไงแต่ให้ลูกงามครับลูกเกินแม่ครับให้ลูกเกินแม่ ตัวก้อนนี่ผสมพอ บ้านๆนี่แหละครับ ก็ได้โตผู้แต่ให้ลูกงามแห้งแม่นี่ เข่าแม่รักเพิ่นนะครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้
เบิ่งครับพี่น้อง มันนี่แหละ ลักษณะแม่พันธุ์นะครับที่ให้ลูกงาม อยู่ที่น้ำนมครับพี่น้อง อยู่ที่น้ำนม เบิ่งดีนะครับน้ำนมเพิ่นดีคักยังไง นี่คือผลงานของ KF68 นะครับอายุ7 สิเข้า8 เดือนนะครับ โอ้ยไงครับครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ได้ผสมเจ้าวีโก้2 ล้านแยกเพศไว้ ตัวนี้ แม่นวล เจ้าของเพิ่นว่า ถ้าได้99เพิ่นก็สิเอาอยู่เพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ2 เดือน ห้องประมาณ2 เดือนนะครับ ถ้าได้99เพิ่นก็เปิดอยู่99,000เด้อพี่น้องนะครับ
แจ้งหัว
ก็ต่อรองได้นะครับเพิ่นเปิดไว้ซื่อๆดอก <laughs> ต่อรองได้หลายครับ บ่ท่านใดนั่นอันนี้เพิ่นก็ลดให้เป็นหมื่นนั่นแหละนะครับ ทองวีโก้แยกเพศ เจ้าวีโก้2 ล้านนะครับนี่ครับผม ของ โชคเนรมิตฟาร์มนะครับ ไม่หลอดครบครับผม ไม่นวลของเพิ่นนี่ นะครับ อยู่ของหนองนาวานะครับ นาวาฟาร์ม แม่นวลเพื่อนของเจ้าวิโก้นะครับ ของ ลูก KF68 อันนี้แหละครับนี่ เนี่ยเพิ่นเบื้องหน้า แต่งัวคอกนี่มีแต่หนางามๆครับ หนาโหนกนะครับ ติดกระทบแน่นะครับ นี่ที่ละพี่น้อง ลูกที่ท่วมแม่แล้วตอนนี้ แต่แม่เพิ่นนี่แดงบ่มีหมองด่างเลยล่ะ ให้ลูกแดงสุดโตครับ แม่นี่ ลูก3ในท้อง เพิ่งลูก7 เดือนสิเข้า8 เดือน ลูกสูงซ้ำแม่เหรอ พอนี่ให้ไทยโอ้ให้ลูกเง่าครับพอนี่ ไทยย่นๆ เชิญครับ ตัวนี้บ่เปิดราคาเด้อตัวนี้ บ่ได้เปิดราคานะครับ เป็นแม่เขาแม่รักเป็นนะครับ เบิ่งที่พี่น้อง หนังหยาสายใหญ่อีดี ย่นเป็นย่นเลย เง่าเง่าแห้งครับพอนี่ให้ดูเง่า นะครับแม่นี่ครับผสมวีโก้ เจ้าวีโก้2 ล้านนะครับ ผ่านรอบ พันสองรอบสามรอบแล้วนะครับของประมาณ2 เดือนครับผม นี่ก็พอแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ